ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม ช่วงนี้ข่าวล่ามาแรงในวงการฟุตบอลอังกฤษก็คงจะหนีไม่พ้นการที่สโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดของไมค์แอชลีย์กำลังจะถูกเทคโอเวอร์ซึ่งหากมันเป็นแค่เศรษฐีระดับกลางๆคนหนึ่งมาซื้อมันก็คงไม่ใช่ข่าวใหญ่ฮือฮาอะไรขนาดนี้แต่ทว่าคนที่จะมาซื้อรอบนี้คือกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียที่มีเจ้าชายโมฮัมหมัดบินซัลมานที่รวยเหี้ยๆอยู่เบื้องหลังถ้าหากอยากรู้ว่าท่านรวยเท่าไหนไม่ต้องอธิบายให้มากความเอาเป็นว่ารวยกว่าท่านชีคมันชูเจ้าของแมนซิตี้สิบเท่าซึ่งแน่นอนว่าแม่งรวยขนาดนี้ถ้ามีการเทคโอเวอร์กันจริงๆคงจะมีงบให้สาลิกาช้อปปิ้งกันมันมือแน่วันนี้เราจึงเห็นตามหน้าสื่อฟุตบอลเยอะแยะไปมากมายนะครับว่ามีนักเตะถูกเชื่อมโยงกับสโมสรสาลิกาดงในณเวลานี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟียวเลี้ยวมาเล่าวันนี้จะขอคัดห้าคนที่ดูมีความเป็นไปได้หน่อยว่าจะมีใครกันบ้างย้ำนะครับเอาเฉพาะที่น่าจะเป็นไปได้เด้อคนแรกเอดินสันคาวานี่จากปารีสแซงต์แชร์แมงกองหน้าตีนคมมากประสบการณ์รายนี้แสดงออกชัดเจนว่าจะไม่สะบัดหมึกต่อสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างแน่นอนหลังต้องตกเป็นตัวสำรองถาวรนั่นจึงทำให้คาวานี่จะกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์เซ็นสัญญากับทีมไหนก็ได้ในสิ้นซีซั่นนี้ซึ่งเดิมทีก็มีหลายทีมให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นแอตมาดริดอาร์เซนอลเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ทว่าเอาจริงๆสี่ทีมที่ว่ามานี้คงไม่มีทีมไหนกล้าการันตีตำแหน่งตัวจริงให้หัวหอกวัยสามสิบสามปีผู้นี้แน่เว้นเสียแต่เขาจะตัดสินใจย้ายไปอยู่กับนิวคาสเซิลซึ่งย้ายฟรีแบบนี้คงเรียกค่าเหนื่อยช่วงบั้นปลายอาชีพจากกลุ่มทุนซาอุได้มากมายแน่นอนไหนจะการันตีตำแหน่งตัวจริงได้ลงยิงแน่ๆแถมยังได้บรรยากาศเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษดูแล้วถ้าเดี๋ยวนี้สาลิกาดงเดินหน้าเอาจริงมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้สูงมากเลยนะครับ คนที่สองดรีสเมอร์เทนจากนาโปลีมาแบบฟรีในกรณีของเมอร์เทนก็คล้ายๆกับคาวานี่ที่จะหมดสัญญากับนาโปลีสิ้นสุดซีซั่นนี้นี่แหละแม้ช่วงเดือนที่ผ่านมาจะมีข่าวหลุดออกมาชัดเจนนะครับว่าแนวรุกทีมชาติเบลเยียมจูบปากคืนดีกับออเรลิโอเดลอเรนติสประธานสโมสรจอมเขี้ยวเป็นที่เรียบร้อยและก็พร้อมจะสะบัดมือขยายสัญญากับทีมออกไปอีกสองปีแต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการดังนั้นสาลิกาดงก็มีโอกาสสอยมาร่วมทีมได้แต่ยังไงก็มีคู่แข่งแย่งชิงหน้าเดิมๆนั่นคือเชลซีกับอาร์เซนอลอย่างแน่นอน คนที่สามจอห์นแม็กกินจากแอสตันวิลล่าประมาณสามสิบล้านปอนด์กองกลางวิลล่าถูกสื่อหลายสำนักยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่นิวคาสเซิลจะกระชากลากตัวเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ผลงานของสิงห์พังงาจะย่ำแย่เหมือนแช่ถังขี้ต้องลุ้นไปหนีตกชั้นแต่ทว่าฟอร์มส่วนตัวของแม็กกินถือว่าโดดเด่นเป็นสง่าถูกยกให้เป็นมิดฟิลด์แบบ box to box แถวหน้าของพรีเมียร์ลีกค่าตัวไม่น่าจะแรงมากราวๆสามสิบล้านคู่แข่งก็ไม่เยอะยิ่งถ้าวิลล่าตกชั้นดีลนี้จะเกิดง่ายขึ้นมากนะครับ แข้งที่สี่ บูบาการี ซูมาเร่จากลิวประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์ว่ากันว่าเมื่อช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมาซูมาเร่เกือบได้ย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของทัพสาลิกาดงอยู่แล้ว หลังสโมสรลิวตอบรับข้อเสนอขอซื้อตัวมาจากนิวคาสเซิลเรียบร้อยแต่ทว่าซูมาเร่ตัดสินใจปฏิเสธสัญญาส่วนตัวเพราะไม่ได้ค่าเหนื่อยตามที่ต้องการ บวกกับมีข่าวแว่วๆมาว่าแมนยูลิเวอร์พูลเชลซีก็แอบสนใจตัวเขาอยู่เหมือนกัน ซึ่งซัมเมอร์นี้นะครับถ้ามีการเทคโอเวอร์เกิดขึ้นจริงเรื่องสัญญาส่วนตัวก็จะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปเผลอๆอาจจะเรียกได้ถึงแสนปอนด์ต่อสัปดาห์ด้วยซ้ำบวกกับกระแสข่าวที่ว่าผีแดงหงแดงเสียงบลูให้ความสนใจอยู่ หากสาลิกาจะสู้นัดนี้ก็มีโอกาสชนะเหมือนกันนะครับ คนสุดท้ายอองตวนกริสมันจากบาร์เซโลนาประมาณ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ขึ้นไป ชื่อผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นอะไรที่ดูเวอร์วังอลังการและเกินตัวไปหน่อยสำหรับทัพสาลิกาดง แต่อย่างที่ทราบกันครับว่ายุคสมัยนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้าคุณมีเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร นั่นเป็นเม็ดเงินที่เจ้าบุญทุ่มควักจ่ายแอตมาดริดเพื่อดูดกองหน้าดีกรีแชมป์โลกมาเสริมทัพเมื่อปีที่แล้ว แต่ทว่าผลงานกลับไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ ลงเล่นในลีกไป ยี่สิบหก นัดซัด แปด ประตู ดูไม่ค่อยจะมีราศีซึ่งแน่นอนว่านิวคาสเซิลได้นักเตะระดับ world class อย่างกรีซมันเข้ามาเสริมทัพน่าจะช่วยยกระดับทีมได้อย่างแน่นอน มันก็ขึ้นอยู่กับตัวนักเตะเองแล้วล่ะครับว่าจะยอมลงหลังสิงมาร่วมหัวจมท้ายกับทีมเศรษฐีใหม่อย่างนิวคาสเซิลหรือเปล่า ซึ่งนอกจาก ห้า รายชื่อที่ได้พูดไปนะครับนิวคาสเซิลยังตกเป็นข่าวกับนักเตะอีกมากหน้าหลายตา เอาที่พอเฉพาะจะมีความเป็นไปได้ก็จะเป็นแกเรตเบลฮาเมโรดริเกวสอาตูโรวิดาวอัลเฟโดโมเรเลสเดไวแม็กนิวฮาคานคันฮานโนกลูและมูซาเดมเบเล่ท้ายสุดแล้วซัมเมอร์นี้สาลิกาดงจะแปลงโฉมไปมากมายขนาดไหนภายใต้เจ้าของทีมใหม่จะได้นักเตะที่ตามคาดการณ์กันไว้บ้างไหมตลาดเปิดเมื่อไหร่เราได้รู้กันแน่นอนครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราได้เด้อ ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม